คุณผู้ชมคะ เมย์มีข่าวดีมาบอกค่ะ
ค่ะ
ข่าวอะไรคะ
คุณผู้ชมคะ
อืม
วันนี้นะคะแค่เปิดบัตรเดบิตกสิกรไทยใบใหม่ค่ะ
ค่ะ
รับสิทธิ์ลุ้นทองแสนทุกวัน
โอ
อื
ลุ้นทอง้ล้านทุกสัปดาห์นะคะ
ม
เพียงแค่สมัครหรือว่าเปลี่ยนบัตรเดบิตกสิกร
อืม
ค่ะ
ไทยนะคะ แล้วก็ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปเลยค่ะ พิมพ์ เค บี นะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขบัตรนะคะ เดบิต สิบสอง หลักสุดท้ายนะคะ ไปที่นี่เลยเบอร์ สี่ห้าสี่ห้าแปดแปดแปด ค่ะ
ค่
ใช่แล้ว
อืม
ะ
ค่ะ แล้วพอส่งไปนะคะ ก็ได้ลุ้นทองทุกวันเลยนะคะ รวมรางวัล เก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ รางวัล มูลค่ากว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทเลยนะคะ
ค่ะ
เขาจะจับรางวัลกันนะคะ จับทองทุกวันวันละ สิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท และจับรางวัลทองทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ หนึ่ง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทเลยค่ะ
รีบเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าสมัครได้แล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ ยิ่งส่งมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็ยิ่งมีสิทธิ์มากเท่านั้นนะคะ ค่าส่ง เอส เอ็ม เอส แค่ครั้งละ สามบาทเองค่ะแล้วก็ส่งได้
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคุณ แล้ว
อืม
ค่ะ
เขาอย่างนี้ด้วยนะ ส่งภายใน หนึ่ง วัน เขาก็ให้สิทธิ์คุณใน
ค่ะ
หนึ่ง วันนั้น
อา
ที่จะลุ้นทองนะคะ
เออ
ส่วน
ค่ะ
อืม
ส่งเข้ามาประจำสัปดาห์ก็มีสิทธิ์ลุ้นอีกประจำสัปดาห์นั้นที่คุณส่ง
อืม
อ๋
อีกเหมือนกันนะคะ
โอ้โ
อค่ะ
ซึ่งดีมากๆเลยนั้นว่ามันตัดสิทธิ์ของคนที่แบบไม่ต้อง
ฮ
ใช
มาแข่งกันเยอะๆ
ถูก
่ ๆ
เนาะ
ค่ะอืม
ค่ะ
เออ
โดยจะจับรางวัลนะคะ
เออ
แล้วก็ประกาศผลทุกวันเลยค่ะ ทางเอส
ค่ะ
เอ็ม เอส ของวันรุ่งขึ้นนะคะเวลาตั้งแต่เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคผู้โชคดีเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
ได้ในวันรุ่งขึ้นเลย ตั้งแต่ตอนเที่ยงครึ่งนะคะ เป็นต้นไปที่
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์สอง แปดแปดแปด แปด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  ค่ะ
อ่า
อื
นอกจากนี้นะคะสำหรับ
ม
ค่ะ
สาวกชาวเสือค่ะ
ทำไมคะ
คุณชอบไหมแบรนด์ Onitsuka Tiger
โอนิซึกะ
ชอบที่สุ
โอนิซึกะไทเกอร์ใช่
ด
ค่ะ
นะคะ เขามีโปรโมชั่นคุณช่วงนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ที่เกสรพลาซ่าชั้นสองนะคะ ขนมาลดกันทั้งรองเท้าเสื้อผ้านะ
โอ
โห
คะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ
้
ด่วนค่ะไปก่อนได้ก่อนนะ
ด่วน ถูกดิฉันเป็น
เลิศอะ
อืม
สาวก
สาวกใช่ไหมคะ
ใช
ยี่
่
ค่ะ
ห้อ
โอนิซึกะไทเกอร์
ถูกต้องค่ะ
<laughs> โอเค
นะคะอ่ะส่วนงานนี้นะคะ อีกงานหนึ่ง ใครที่ชอบแบรนด์มูจิ รู้จักไหม
โอ๊ยฉันก็ชอบ
อืม love
มูจิที่ประเทศญี่ปุ่นถ้าไปญี่ปุ่น
ชอบ
ค่ะ
ต้องไปมูจิ
ใช
earth tone เหมาะ
่ใช่ใช่
ใช่ไหม
มาก
ใช่
เสื้อผ้าอะไรห้ามพลาดเลย เพราะว่าเตรียมช็อปกระจายคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะว่างานนี้เขาเซลล์สุดๆเท่าไหร่รู้ไหม
อืม
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยลดมากขนาดนี้มาก่อน
พระเจ้านะคะที่มูจิ
ที่ไหนคะ
มูจิ current sale สูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่มูจินะคะ
ค่ะ
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าโอพระเจ้า
อ๋อ
อ๋อโอ้
มากเลย ชั้นสอง ชั้นสองคุณผู้ชม
กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
เจ็ดสิบค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เคยลดมากขนาดนี้มาก่อน
ถูก หมดเขตนี้สิ้นเดือนนี้
ค่ะ
ค่ะโอ้ยฉันต้องไปฉัน
สามสิบกันยายน
love ยี่ห้อนี้
ต้องรีบไปนะ
อีกกี่วัน
เท่าไหร่ล่ะ อีกประมาณสิบวันอะ
นี่ อีกไม่ถึงจ้ะ
ไม่ถึง
แปดวัน
เจ็ดวัน
อ่าโอเค
เออประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ประมาณนี้ เออ ตายต้องรีบนะคุณ
<laughs> โอ
ดิ้ฉันชอบมากเลย
ใช
ค่ะ
ว่ามูจิ
่ แล้วเขามีหลายอย่างไงเขาไม่ใช่แค่เสื้อผ้าเขามีในบ้าน
ใช่มีเครื่องใช้ในบ้าน
ใช่
ต่างๆนะคะ
เครื่องเขียน
ลดเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พอแล้วไหม
<laughs> โอเคค่ะ คุณผู้ชม
ค่ะ
เอสเอ็ม เอส ในวันนี้เป็นไง
ค่ะ
ค่ะ
ล่ะวิธีการคลายเครียด
แก้เครียด
เครียด
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนั่งฟังเพลงเมาส์กับเพื่อนช้อปปิ้ง
อ่า
อื
เออ
ช้อปปิ้งช่วยได้นะ
ม
ดิฉันน่ะเครียดทีไรช้อปปิ้งทุกที
ช่วยได้
ใช่ไหม
เลย
แต่พอบิลบัตรเครดิตกลับมาเครียดหนักกว่าเก่าอีกนะ
จริง
ใช่ไหม
คะ
เออ จริงๆช้อปปิ้งนี่ช่วยได้
เออ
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 ยิ่งแบบว่ามีปัญหาแบบความรงความรักเนี่ย
ช็อปเลย
ช้อปปิ้งเลย
เอ
เออนะคะ
ไม่ใช่เงินเราด้วย
อ
เอ
อ้า
อมันตรงนี้แหละ ตรงนี้
เล่นดิฉันพูดเล่นจะบ้าเหรอแหม
นะคะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราค่ะอย่าง Maybelline New York
ค่ะ
เกลียนไปกินไปง่ายๆเมื่อหิวนะคะ กับไส้กรอก ซี พี ค่ะ
บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชนค่ะ
Boots ค่ะ ร้านเพื่อสุขภาพและความงามชั้นนำจากประเทศอังกฤษ
ขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าจากสยามสแควร์แล้วก็ยูน่าค่ะ
เครื่องประดับสวยๆนะคะ จาก Miss Pretty และ Vintage Me Love ค่ะ
ค่ะ กลับมาพบกับเรา สาม คนได้ใหม่ที่นี่เลย Workpoint ที วี กองทัพ Variety ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ